สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านโรสมีสูตรเด็ดไข่เจียวไก่สับ สูตรกรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมัน ตามไปดูในคลิปเลยค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้โรสใช้เกลือป่น ปลายช้อนชา ถ้าจะใช้น้ำปลาก็ได้ ผงปรุงรสเล็กน้อย เป็นสูตรไม่มีชูรส เพิ่มกลิ่นหอมด้วยพริกไทย วันนี้โรสใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะ ใช้จำนวนสามฟอง แล้วก็จะตอกใส่ชาม ตีส่วนผสมให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ให้เกลือละลายนะ เมื่อทุกอย่างละลายดีแล้ว โรสใช้ไก่สับวันนี้ใช้ แปดสิบ กรัม เกือบเกือบหนึ่งขีดนะคะ ก็จะตีไก่ของเราให้ส่วนผสมเข้าในไข่ไก่แบบนี้ ต่อไปเราเตรียมกระทะใส่น้ำมัน วันนี้โรสใช้น้ำมันเมล็ดในปาล์มไม่ต้องตกใจนะคะ ที่เป็นไข่เพราะน้ำมันเย็นเดี๋ยวพอร้อนน้ำมันก็จะละลายไปเองค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เราไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อน เราใส่ไข่ไก่กับไก่ที่เราตีไว้ลงไปในขณะที่น้ำมันยังไม่ไม่ร้อนนะ เพราะถ้าน้ำมันร้อนเราใส่ไข่ไก่ ไข่ของเราจะไหม้ก่อนแล้วก็ไก่ก็จะไม่สุกค่ะ นี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะ การที่น้ำมันไม่ร้อน ไก่ของเราก็จะค่อยๆทยอยสุก ไข่ก็จะไม่ไหม้ การเจียวไข่วิธีนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องคุมไฟแล้วก็จะปล่อยไปเรื่อยๆ สูตรนี้ทำไข่เจียวไก่สับก็อร่อยนะคะ ทีนี้ลองดูนะคะ ไข่ของเราก็จะเริ่มสุก ไก่ก็ค่อยๆทยอยสุกจะไม่ไหม้นะคะ ใช้ตะหลิวแซะไปแซะมานะคะ แล้วก็ดูว่าไข่ได้ที่หรือยัง เราจะช่วยให้ไก่ของเราสุกเร็วขึ้นโดยที่ว่าจะเอาตะหลิวตักน้ำมันมาใส่แบบนี้ค่ะ ตักไปเรื่อยๆ อ่า พลิกดูไข่ของเราสุกเหลืองกำลังดีได้ที่เราก็จะพลิกเลยค่ะ สวยงามค่ะ ไข่เจียวสีสวยกำลังดีไม่ไหม้จนเกินไป วันนี้เราใช้กระทะเหล็กนะคะ โรสต้องขอบคุณเจ้าของสูตรจากช่องปายรีสอร์ทนะคะ สูตรของคุณลุงคือดีมาก โรสลองอ่ามันทำกินในบ้านคือจะบอกว่าอร่อยมากค่ะทุกคน คือกรอบนอกนุ่มนุ่มในแล้วก็ไก่ก็สุกทั่ว ที่สำคัญคือไม่อมน้ำมันค่ะ สูตรนี้ดีจริงๆ แล้วก็ลองทำกับไข่เจียวกุ้งสับก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ ไข่เจียวสุกดีแล้วเราก็สะเด็ดน้ำมันพักไว้นะคะ หรือจะใส่ตะแกรงก็ได้ค่ะทุกคน ได้มาแล้วค่ะ ไข่เจียวไก่สับ กรอบนอกนุ่มในทานกับข้าวสวยร้อนๆราดซอสคือที่สุดเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ